ไปกันต่อที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 36 จังหวัดภูเก็ต นายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ประจำปี 2565 ร่วมกับจังหวัดภูเก็ต โดยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษา 28 กรกฎาคม และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 36 จังหวัดภูเก็ตสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับประกอบด้วยการจัดเลี้ยงอาหารกลางวัน พร้อมมอบทุนการศึกษาอีกจำนวน 37 ทุน มีการมอบเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน และวัสดุสิ่งของที่จำเป็นให้แก่นักเรียน โดยโรงเรียนดังกล่าวเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 756 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอีกจำนวน 80 คน
ทางนี้โครงการน้ำพระทัยพระราชทานเกิดจากน้ำพระทัยอันเปี่ยมล้นของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงโปรดเกล้าพระราชทานเงินจำนวน 2 ล้านบาทเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2541 พร้อมทั้งได้มีพระราชสวนีให้จัดตั้งกองทุนอาหารกลางวันเลี้ยงผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนซึ่งทางสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ได้จัดตั้งโครงการดังกล่าวนับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ